เอเมนครับสรรเสริญพระเยซูเจ้าฮะขอบคุณพระองค์นะฮะในเช้าวันนี้ เราได้ยินเสียงตรัสของพระเจ้านะได้ได้พบการ ส่องสว่างการมองเห็นนะฮะโดยพระคำของพระองค์นะคนคนหนึ่งเมื่อเราจะมีการทรงสถิตของพระเจ้าคนนั้นจะต้องมี การได้ยินเสียงตรัสของพระองค์นะ ผ่านนะฮะผ่านพระคำของพระองค์สรรเสริญพระเยซูเจ้าพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ได้เปิดเผยให้เราทั้งหลายได้มองเห็นนะว่า ในยอห์นฮะหรือโยฮันบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่นะได้บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการในวิญญาณและความสัตย์จริง แล้วก็ สามยอห์นหรือโยฮันบทที่หนึ่งนะฮะได้บอกว่าข้าพเจ้าผู้ อาวุโส เขียนจดหมายมายัง คาโยผู้เป็นที่รักซึ่งข้าพเจ้ารักในความสัตย์จริง และยอห์นหรือโยฮันบทที่สิบสี่ข้อที่หกบอกว่าพระเยซูตรัสแก่เขาว่าเราเป็นความเที่ยงแท้ เอเมน สรรเสริญขอบคุณพระเยซูเจ้านะฮะพี่น้องที่รักทั้งหลายในเช้าวันนี้ ขอให้เราทั้งหลายได้ มีสันติสุขนะในพระคำของพระองค์มีการรับสุขในการส่องสว่าง โดยพระคำก็คือลมปราณของพระเจ้าเป็นชีวิตของพระองค์นะได้ตรัสแก่เรา เราก็จึงจะมีชีวิต ที่มีชีวิตชีวานะในเช้าวันนี้นะเมื่อเราได้พิจารณาตาม ยอห์นนะหรือโยฮันบทที่สี่ข้อยี่สิบสามเนี่ยถึงยี่สิบสี่เนี่ยเราก็ต้องเห็นนะว่าการนมัสการพระเจ้าพระบิดาเนี่ย ซึ่ง เราต้องนมัสการในวิญญาณของเรานะในความสัตย์จริง เอเมนสรรเสริญพระเจ้าในความสัตย์จริงตรงนี้ก็คืออะไรฮะ คือความเที่ยงแท้ศักดิ์สิทธิ์ เอเมนนะซึ่งได้ถูกเปิดเผยออกมาเป็นพระเจ้านะที่เป็นตรีกภาพนะ ซึ่งเรานมัสการ พระเจ้าผู้นี้นะซึ่งพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เป็นหนึ่งเดียวเอเมนพระเจ้าองค์เดียวกันนะเอเมน พระองค์ทรง ไม่แยกจากกันนะพระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียว นะเอเมนพระองค์ผู้นี้ก็อยู่ในเรานะดังนั้นเองได้พระเจ้าผู้นี้ที่เรา ได้นมัสการเนี่ยด้วยความสัตย์จริงตรงนี้ได้แจกจ่ายเข้าสู่ชีวิตของเรา นะครับเอเมนโดยอะไรฮะโดยพระบุตรพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ได้ได้รับการแจกจ่ายแล้วก็เข้าสู่เราผ่านการตึงตายเป็นขึ้นนะและประทานพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตให้แก่เรา ดังนั้นเองสิ่งนี้ให้เรามองเห็นนะว่าก็เป็นความเที่ยงแท้และความสัตย์จริง เอเมน สรรเสริญพระเยซูเจ้า เมื่อมนุษย์คนหนึ่งนะได้ดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับความสว่างแห่งชีวิตตรงนี้นะ ให้เรามองเห็นนะว่า ซึ่งในหนึ่งยอห์นนะ บทที่หนึ่งข้อที่ห้าได้บอกว่านมัสการพระเจ้าเนี่ยตามที่พระองค์ ทรง แสวงหานะตามที่พระองค์ทรงเป็นเอเมนนะวันนี้เรานมัสการตามความยิ่งใหญ่ตามสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นนะสำหรับเราเอเมน สรรเสริญพระเยซูเจ้า ซึ่งการรับสุขประสบการณ์ตรงนี้ฮะ เป็นความเที่ยงแท้จริงๆเรามีความยินดีนะในความเที่ยงแท้อันศักดิ์สิทธิ์นี้ที่ได้ก่อรูปนะแล้วก็ก่อเกิดขึ้นเป็นความสัตย์จริงความจริงและก็เป็นความเที่ยงแท้ของมนุษย์ด้วยเอเมนสรรเสริญพระเยซูเจ้าดังนั้นเองความจริงตรงนี้ก็คือความจริงที่แท้จริง เป็นความจริงใจเป็นความซื่อตรงและก็เป็นความเชื่อพึ่งนะกลายเป็นการเชื่อพึ่งในเราเราเชื่อพึ่งพระองค์และวันนี้เราทั้งหลายต้องมองเห็นว่าความสัตย์ซื่อตรงนี้ของมนุษย์ซึ่งเป็นคุณธรรมแห่งสภาพมนุษย์และการ ไหลออกของความเที่ยงแท้อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะสรรเสริญพระเยซูเจ้าขอบพระคุณพระองค์ให้เรามองเห็นว่าความสัตย์จริงในโยฮันหรือยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่เนี่ยถึงยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นะ ชี้ถึงความเที่ยงแท้อันศักดิ์สิทธิ์นะเอเมนนะซึ่งก็ได้กลายเป็นความเป็น จริงที่แท้จริงนะในใจของมนุษย์ ซึ่งเพื่อให้มนุษย์เนี่ยจะนมัสการพระเจ้าที่แท้จริง สรรเสริญพระเยซูเจ้า ดังนั้นเองความเที่ยงแท้อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็คือพระคริสต์ผู้ทรงเป็นน้ำพุเอเมน ซึ่งเป็นน้ำพุแห่งชีวิตนะ ซึ่งพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตผู้นี้นะ ซึ่งเราทั้งหลายเป็นผู้เชื่อนะเราได้รับส่วนตรงนี้นะฮะในความเที่ยงแท้นะครับโดยทางด้านภายในของเรานะ เราทั้งหลายก็สามารถที่จะมี ความจริงนะเอเมน ซึ่งความเที่ยงแท้ความจริงในใจของเราทั้งหลายสามารถที่จะนมัสการพระองค์ นะผู้ที่ แสวงหาพระองค์ เราทั้งหลายก็ได้นมัสการพระองค์ในความสัตย์จริง เอเมน ในการนมัสการ พระบิดาด้วยความสัตย์จริงตรงนี้ก็คือการนมัสการ พระคริสต์เอเมน สรรเสริญพระเยซูเจ้า ขอบพระคุณพระองค์นะนี่คือความเที่ยงแท้โดยประสบการณ์ในการรับสุขของเรา ที่มีต่อพระเจ้าตีกับภาพ เอเมน นี่คือความเที่ยงแท้อันศักดิ์สิทธิ์ ขอบพระคุณพระองค์ดังนั้นเองการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราก็คือการดำเนินชีวิตที่เรามีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ เราได้มา ทุกๆวันวันนี้ ทุกเช้าทุกเวลา เราได้มีประสบการณ์ต่อพระองค์ พระคริสต์ผู้นี้ ได้ก่อกำเนิดเป็นเครื่องบูชาที่เราทั้งหลายใช้นมัสการพระเจ้า เราควรมายังการประชุมคริสตจักรในเวลาที่เรา มีความพร้อมนะพร้อมด้วยกันกับพระคริสต์ นะถ้าเราทั้งหลายมาอย่างคริสตจักรไม่มีพระคริสต์มานะไม่มาพร้อมพระคริสต์เราก็จะประสบการณ์ในแต่ละวันตัวเนี้ย เราก็จะไม่คู่ควรกับการนมัสการ สรรเสริญพระเยซูเจ้า ดังนั้นเองนะพระวิญญาณ ซึ่งในวิญญาณของเราเนี่ยที่พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณที่ ประทานให้แก่เราเนี่ยเมื่อเราบังเกิดใหม่เนี่ย ซึ่งก็มีพระคริสต์ด้วยเป็นประสบการณ์ของเราและเครื่องบูชาต่างๆพระองค์ก็เป็นเครื่องบูชานั้นเอเมน เราอาจจะถวายพระองค์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปหรือว่าเครื่องบูชาไถ่การล่วงละเมิด หรือว่าเป็นเครื่องบูชาเผา และเป็นเครื่องบูชาธัญญาหารหรือว่าจะเป็นเครื่องบูชาสันติสุข หรือว่าเครื่องบูชาทั้งหมด ทุกอย่างเหล่านี้นะก็ล้วนได้ประสบการณ์เป็นทัศนะภายใน ก็คือพระคริสต์เอเมน สรรเสริญพระเยซูเจ้าในเวลาที่เราทั้งหลายมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ผู้นี้ แท้ที่จริงแล้วเรากำลัง รับสุขพระบิดา เอเมน ซึ่งเรารับสุขพระบิดาเราก็รับสุขพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เวลาที่เราทั้งหลายมีประสบการณ์เช่นนี้ที่มีต่อพระคริสต์เอเมน อันนี้เองพระคริสต์ก็คือการรับสุขของเรา และพระเจ้าตีกับภาพนั้น ก็เป็นการ รับสุขที่ส่งผลให้เกิดความเที่ยงแท้ ที่เป็นทัศนะภายใน และอยู่ในภาคปฏิบัติที่เป็นจริง เอเมน สรรเสริญพระเยซูเจ้า นี่คือในด้านหนึ่งนะความเที่ยงแท้นี้ก็คือพระคริสต์ที่อยู่ในเราอีกด้านหนึ่งก็คือความเที่ยงแท้ของเรา เอเมน สรรเสริญพระเยซูเจ้า สมมุติว่า มีพี่น้องบางคนในการดำเนินชีวิตคริสตจักร ได้ไม่ ไม่เข้าใจในเรื่องนี้อาจจะทำตัวเฉยเมยต่อพระคริสต์ผู้นี้แล้วก็เกียจค้านในการ ในเรื่องของการที่มีประสบการณ์ต่อพระองค์ นะไม่มีประสบการณ์ต่อพระองค์แล้วก็เกียจค้านไม่อยากมีประสบการณ์ ร่วมกันกับพระคริสต์เหมือนเมื่อวานนี้ได้ได้พูดใช่ไหมประสบการณ์ของเราจำเป็นต้องต้องมี การงานของเราทุกอย่างกิจกรรมของเราต้องมีพระองค์ร่วมกับเราเอเมน ถ้าไม่มีประสบการณ์เช่นนี้ คนเช่นนี้นะ ในพระนามของพระเยซูเจ้าเนี่ยพวกเขาเนี่ยเชื่อในพระนามของผู้เป็นเจ้าแล้วก็ได้ต้อนรับพระองค์เนี่ย เขาเองเนี่ยพวกเขาไม่ได้มีประสบการณ์ใดๆต่อพระคริสต์ในชีวิตประจำวันเลยเนี่ยพี่น้องทั้งหลายฮะ สิ่งเหล่านี้ ก็ไม่ต่างกับการที่จะเรียกว่าอาจจะมีจริยธรรมที่ มีศีลธรรมที่ดีแต่ คล้ายๆกับว่า ซึ่งภายนอกก็ดีหมดทุกอย่างแต่ว่า ไม่ได้ทำบาปอะไร นะไม่ได้ทำสิ่งต่างๆที่เป็นความบาปที่ใหญ่หลวงใดๆ คนเช่นนี้แต่ว่าเนื่องจากพวกเขาเนี่ย ไม่ได้มีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในชีวิตประจำวัน เมื่อพวกเขาทั้งหลายเนี่ยมายังการประชุมคริสตจักร นะพวกเขาเนี่ยก็จึงมามือเปล่าเนี่ย สัปดาห์นี้เราพูดถึงเครื่องบูชา ในการถวายเนี่ยนะ พลไพร่ของพระองค์มาต้องมาชุมนุมกันและถวาย สิ่งต่างๆที่เรา ได้ผลเก็บเกี่ยวของแผ่นดินคานาอันแผ่นดินงามเนี่ยเอเมนนะหนึ่งในสิบเนี่ยเอเมน พวกเขาเนี่ย เหล่านี้ที่มา ประชุมคริสตจักรมามือเปล่าเนี่ยพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะ อธิษฐานหรือพูด ถ้อยคำที่ เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือว่าเพื่อที่จะหนุนใจผู้อื่น เพื่อที่จะชูใจผู้อื่นเนี่ยก็อาจจะ ไม่มีเลยฮะเพราะว่าพวกเขาเองเนี่ย ชอบนั่งอยู่ในการประชุมและก็มองดูคนอื่น ที่จะปฏิบัติ และเขาก็มี ไม่มีการใช้งานแต่มองคนอื่น ที่ใช้งานพระเจ้าในการปฏิบัติ ดังนั้นเองเนี่ย นี่ก็เป็นการลบหลู่พระเจ้านะฮะ เช่นนี้นะในการนมัสการเช่นนี้ไม่เพียงถูกพระเจ้าปฏิเสธนะ แต่ก็ยังถูกพระเจ้าปรับโทษอีกด้วย ดังนั้นเองสรรเสริญพระเยซูเจ้าให้เราทั้งหลายเนี่ยสามารถมองเห็นว่าเราไม่ควรมาหาพระเจ้าด้วยมือเปล่า ทุกครั้งที่เรามาหาพระองค์เราควรที่จะมีบางสิ่งของพระคริสต์ที่เราทั้งหลายได้ประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเรา พระเจ้าเนี่ยทรงต้องการที่จะ ต้องการพระคริสต์ที่เราได้ประสบการณ์ นะก็คือถวายพระคริสต์แด่พระเจ้าเนี่ยองค์ต้องการฮะเพราะว่าเครื่องบูชาที่พระคริสต์เนี่ย เครื่องบูเครื่องบูชาที่พระบิดาทรงรับได้เนี่ย เปาโลเปิดเผยเลยครับว่าพระคริสต์เท่านั้นนะที่เป็นเครื่องบูชา ที่พระบิดาทรงพอพระทัย โปรดปรานเบอร์หนึ่งเลย แล้วไม่มีเบอร์สองด้วย เอเมนก็คือเราทั้งหลายต้องนำพระคริสต์ผู้นี้ที่ประสบการณ์ในเราเนี่ย มาแบ่งปัน มาแจกจ่าย มาหล่อเลี้ยง วิสุทธิชนทั้งหลายในคริสตจักร พระองค์ก็ทรงปรารถนาให้เราทั้งหลายนมัสการพระองค์ด้วยพระคริสต์ที่เราประสบการณ์ในทุกๆวัน เอเมนสรรเสริญพระเยซูเจ้าในขณะที่เราทั้งหลายมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ผู้นี้ เราเองนะก็ได้รับสุข พระเจ้าพระบิดาด้วยและก็พระเจ้าพระบุตรและพระเจ้าพระวิญญาณ ในการรับสุขนี้ก็ส่งผลให้เกิดความเที่ยงแท้ที่เราทั้งหลายเรียกได้ว่าเป็นความเที่ยงแท้ส่วนตัวของเรา ความเที่ยงแท้นี้ซึ่งเป็นความเที่ยงแท้ส่วนตัวนี้ก็คือ เรื่องของการที่พระคริสต์ทรงซาบซ่านเนี่ย ซาบซ่าน แล้วก็สิ่งที่เราทั้งหลาย มี เป็นทางภายในพระองค์ก็ซาบซ่านอยู่ในเราทั้งหลายเมื่อเรามีความเที่ยงแท้นี้ เราก็มีพระคริสต์ในวิญญาณในใจของเราในความคิดของเรา อารมณ์ของเราและความตั้งใจของเราเองเนี่ย นี่ก็คือพระคริสต์ที่เราทั้งหลายได้ประสบการณ์ ซึ่งกลายเป็นความเที่ยงแท้ของเรา ฮาเลลูยาเอเมนครับขอบพระคุณพระองค์นี่ไม่ใช่แค่ความเที่ยงแท้อันศักดิ์สิทธิ์ ที่ เป็นการรับสุขของเราเท่านั้นนะ แต่ว่าเป็นความเที่ยงแท้ฝ่ายมนุษย์ ก็คือความเที่ยงแท้ส่วนตัวซึ่งออกมาจากการรับสุข เอเมนพระองค์ทุกวันเอเมนทำไมต้องใช้คำว่ารับสุขนะเมื่อเรารักนะเมื่อเรารักใครคนหนึ่งเนี่ย เมื่อเราแต่งงานนะ เมื่อเรามีแฟนเนี่ย เราก็ต้องใช้ใช้คำว่ารัก ก็ยังไม่พอใช่ไหมเราต้องรับสุขเขาด้วยเอเมนนะ ก็คือ ไม่งั้นก็รับทุกข์อ่ะสรรเสริญพระเยซูเจ้าเราต้องรับสุข ประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณเป็นความเที่ยงแท้นี้ความเที่ยงแท้ฝ่ายมนุษย์นี้ ฝ่ายศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ความเที่ยงแท้ฝ่ายมนุษย์นี้ก็คือมีผลลัพธ์ของความเที่ยงแท้อันศักดิ์สิทธิ์ที่เราทั้งหลายรับสุขอยู่ทุกวัน เอเมน แล้วเรารับสุขทุกวันตรงนี้ความคิดอารมณ์ความตั้งใจของเราเนี่ยใจของเราวิญญาณความคิดของเราเนี่ยอารมณ์ของเราก็มีความตั้งใจ ที่ เป็นความเที่ยงแท้ของพระคริสต์เอเมน สรรเสริญพระเยซูเจ้าดังนั้นเองเนี่ย พระคำของพระองค์มายังเราเนี่ยเราต้องมีความจริงใจในการนมัสการพระเจ้าใช่ไหมบางคนก็บอกใช่ไหมแต่ความจริงใจในความสัตย์จริงตรงเนี้ยที่พระคำได้กล่าวไว้เนี่ยซึ่งในยอห์นหรือโยฮันบทที่สี่ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นนี้ฮะ อ่าก็อาจจะมีบางคนกล่าวว่า การประชุมเนี่ย ท่านมานมัสการพระเจ้าเนี่ย แต่ใจของท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม บางคนก็ว่าอย่างนั้นแต่ถ้าจะนมัสการพระเจ้าเนี่ย ท่านจะต้อง จริงใจถูกไหม แต่การตีความคำว่าความสัตย์จริงตรงนี้ในพระคัมภีร์เนี่ยในยอห์นหรือโยฮันบทที่สี่ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ก็ว่าคือเป็นความจริงใจใช่ไหมก็คืออธิบายพระคำของพระเจ้าเนี่ยด้วยวิธีอยู่ฝ่ายมนุษยธรรมชาติในศาสนาก็ ก็ หลายครั้งเนี่ยความจริงของพระองค์เนี่ยที่เปิดเผยความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในการที่เราทั้งหลายเองเนี่ยนมัสการพระองค์เนี่ย ในความสัตย์จริงตรงเนี้ยซึ่งเป็นผลลัพธ์ของการที่เราทั้งหลายต้องรับสุขพระเจ้าตรีกภาพ ในความเที่ยงแท้ของเรานะ ถ้าเรามีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ทุกๆวันนะ วันเนี้ย เราไม่ตกอยู่ใน หลักการของศาสนา ทาง ภายนอกนะเอเมน นะครับแต่เราทุกวันนี้ต้องรับสุขพระเจ้าตรีกภาพเป็นความเที่ยงแท้ของเรา ในการรับสุขตรงนี้ ก็จะก่อให้เกิดคุณธรรม และก็คุณธรรมนี้ก็กลายเป็นความสัตย์จริงฝ่ายมนุษย์ของเรา ก็คือความเที่ยงแท้ก็เป็นผลลัพธ์ที่มาจากความเที่ยงแท้อันศักดิ์สิทธิ์และคุณธรรมที่ ก็คือพระคริสต์ที่เราทั้งหลายได้ประสบการณ์ ซึ่งไม่ได้มีความลดน้อยถอยลง เพราะว่าพระคริสต์ผู้นี้ก็คือเครื่องบูชาทั้งปวง ที่ ที่เรียกว่าพระองค์เนี่ย ที่เราได้ประสบการณ์เนี่ย ก็คือเครื่องบูชา ทั้งไทยและก็เครื่องบูชาไทยการล่วงละเมิดและเครื่องบูชาเผาและเครื่องบูชาธัญญาหารและเครื่องบูชาสันติสุขของเรา สรรเสริญขอบคุณพระเยซูเจ้านะพี่น้องที่รักทั้งหลายให้เราทั้งหลายในเช้าวันนี้เรามองเห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์นั้นต้องนมัสการในวิญญาณ และความสัตย์จริง สรรเสริญพระเยซูเจ้าก็ขอให้เราทั้งหลายสามารถมองเห็นในการตีความความสัตย์จริงตัวเนี้ยซึ่งความสัตย์จริงก็คือ การที่เราพระคำของพระองค์เนี่ย เป็น เรียกว่า ต้องเป็นหลักความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ที่เราทั้งหลายต้องมีประสบการณ์ในผลลัพธ์ก็คือ เราทั้งหลายต้องรับสุขในพระเจ้าตรีเอกภาพนะครับซึ่งเป็นความเที่ยงแท้ของเราและเราทั้งหลายต้องมีประสบการณ์ต่อพระองค์ทุกๆวัน พระคริสต์ผู้นี้จะต้องเป็นประสบการณ์ของเราทุกๆวัน เพื่อเราทั้งหลายจะสามารถที่จะถวายพระคริสต์แด่พระเจ้านะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทั้งหลายในเช้าวันนี้เพื่อเราทั้งหลายจะสามารถที่จะเป็นหนึ่งกับพระองค์นะสามารถที่จะมีภาคปฏิบัติในการนมัสการพระบิดาด้วยความสัตย์จริง คือการนมัสการพระองค์ด้วยพระคริสต์ที่ซาบซ่านอยู่ในเรา กลายเป็นความเที่ยงแท้ของเรา โดยประสบการณ์และการรับสุขนี้เราก็จะมี พระเจ้าตรีเอกภาพเป็นความเที่ยงแท้อันศักดิ์สิทธิ์นี้ทุกๆวันเอเมนพระองค์ผู้นี้ก็คือ การผสมรวมนะการเป็นหนึ่งเอเมน ความเที่ยงแท้ตรงนี้ก็คือสามารถที่เราเราจะได้ต้อนรับความซาบการซาบซ่าน กับพระองค์ทุกๆวันก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทั้งหลาย เอเมน